ใครสนใจมาร์คทองคำจิ้มตะกร้าได้เลยนะ มาร์คช่วยเรื่องสิวฝ้ากระค่ะ ใครผิวโทรม ใครนอนดึกแล้วผิวโทรมนะ ทุกคนมาเอาไปลองใช้ ขอบคุณคุณอรัญญามากๆเลยค่ะ กดใจให้ตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครสนใจมาจิ้มตะกร้าได้เลยเด้อแม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดใจให้รัวๆเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ใครสนใจมาร์คจิ้มตะกร้าได้เลยเด้อแม่ มาร์คช่วยเรื่องสิวฝ้ากระค่ะ รอยดำรอยแดงจากสิว ผิวโทรม ผิวไม่สดใส ผิวเหี่ยวย่นหรือใครรูขุมขนกว้างก็ช่วยได้นะ ใครสนใจจิ้มเลยนะแม่ที่ตะกร้าวันนี้จุกๆเลยหนึ่งซองจ่ายแค่สิบเก้าบาท